ดูความนี้โลกต้องตะลึงกันอย่างนึงนะครับ วันนี้นะครับ ผมก็ได้ฝันครับว่า วันนี้ผมก็ได้โพสต์ลงไปใน Facebook นะครับ ว่าวันนี้เราฝันว่าไปยังสถานที่แห่งหนึ่งแห้งแล้งเหมือนทะเลทราย แต่มีต้นไม้อยู่ และมีน้ำกลางทะเลทราย มีต้นไม้ดอกไม้ผลิดอกบานเรานั่งที่ธารน้ำเพื่อดื่มน้ำจากธารน้ำนั้นเล่าไม่ละเอียดนะครับ ผมก็ได้มาโพสต์นะครับ ให้เล่าไม่ละเอียดนะครับ ไม่เห็นน้ำพุเสียดายนะครับ เหมือนในอัลกุรอานอีซานผมไม่ได้เห็นน้ำพุนะครับ ไม่ละเอียด ดีกว่า เดี๋ยวหาว่าเราเสแสร้ง มีเราคนเดียวไปที่นั่น เหมือนในโอเอซิส ไม่มีลำมีต้นไม้นะครับ มีลำธารนะครับ <coughs> และน้ำไม่น่าเชื่อเลยนะครับ ว่าท่อประปาแตกที่เชียงใหม่ ผมก็ได้ฝันนะครับ ว่าผมดื่มน้ำจากลำธารนะครับ ผมได้ดื่มน้ำจากลำธารนะครับ และวันนี้นะครับก็มีข่าวนะครับ พบ
เช่นเดียวอีกเรื่องหนึ่งซึ่งถือว่าเสี่ยงเหมือนกันกับคนใช้รถใช้ถนนที่จังหวัดเชียงใหม่
หลุมยุบ กลางถนนเมืองเชียงใหม่เหตุท่อประปาแตกนะครับ
เมื่อจู่ๆนะครับถนนเลียบแม่น้ำปิงสายหนึ่งเกิดเป็นหลุมยุบขนาดใหญ่ขึ้นมานะครับชาวบ้านกลัวว่าทำไมมันถึงเกิดเรื่องราวแบบนี้ขึ้นมาได้และกลัวว่าจะไม่ปลอดภัยสำหรับคนที่ใช้ทางก็เลยต้องแจ้งให้เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบดูไปดูมานะครับสาเหตุสำคัญมาจากเรื่องของท่อประปาใต้ดินมันแตกครับท่านผู้ชม
สาเหตุ ท่อประปาแตกนะครับ
นี่คือจุดที่เกิดเหตุที่ถนนวังสิงห์คำช่วงรอยต่อระหว่างสำนักงานเทศบาลนครเชียงใหม่กับถนนรัตนโกสินทร์ที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับเป็นถนนลาดยางยุบตัวลงไปใต้ดินกว้างประมาณเมตรครึ่งนะครับลึกลงไปถึง1 เมตรชาวบ้านต้องนำของนะครับนำถังน้ำนำไม้มากั้นอย่างง่ายๆเพื่อไม่ให้คนตกลงไปนะครับชาวบ้านเนี่ยเล่าให้ฟังบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงเช้ามืดของเมื่อวานปรากฏว่าจู่ๆเนี่ยเกิดหลุมยุบลงไปและยังมีน้ำเนี่ยพุ่งออกมามองเห็นไปนะครับก็เห็นเป็นท่อประปาที่มีน้ำแตกน้ำไหลออกมานะครับ
ท่อประปาน้ำไหลนะครับ
กัดเซาะจนพื้นที่ด้านล่างเกิดอาการทรุดตัวนะครับทำให้เสียพื้นที่จราจรไป1ช่องทางการจราจรแถวนั้นติดขัดไปพอสมควรชาวบ้านต้องประสานให้ทางเทศบาลนครเชียงใหม่นำแผงเหล็กมากั้นเอาไว้นะครับและให้มาเร่งซ่อมแซม ซึ่งถนนสายนี้ก็ถือว่าเป็นถนนสายสำคัญของชาวบ้านที่ใช้กันเป็นประจำนะครับ
ค่ะ ใช่ถนนสายวังสิงห์คำต่อเนื่องไปที่ถนนบ้านท่อเนี่ยนะคะเป็นถนนสายสำคัญที่ชาวบ้านใช้กันเยอะแต่ก็กลับมีปัญหาท่อประปาแตกกันบ่อยครั้งเนื่องจากเป็นท่อประปาเก่าที่ทำจากท่อใยหินที่มีสภาพเก่าเนี่ยค่ะไม่สามารถรับแรงระดับน้ำที่เพิ่มขึ้นจากการใช้ของประชาชนได้นะคะเจ้าหน้าที่ก็ทำได้เพียงเร่งขุดซ่อมบำรุงเฉพาะตรงจุดที่เกิดเหตุแล้วก็ต้องรองบประมาณสำหรับเปลี่ยนท่อทั้งระบบกันต่อไปนะคะซึ่งก็ทำให้ชาวบ้านเดือดร้อนน้ำประปาไม่ไหลกันอยู่บ่อยๆบางเดือนเนี่ยชาวบ้านบอกว่าน้ำไม่ไหลมากกว่า10 ครั้งด้วยซ้ำไปค่ะ
ครับ
ค่ะ
เช้านี้ ผมก็ได้ฝันนะครับ ว่าผมนะครับ ดื่มน้ำจากลำธารนะครับ ดื่มน้ำจากลำธารในโอเอซิสนะครับ นี่ก็เป็นความจริงที่ต้องถึงหนึ่งอย่างนะครับ